สาเหตุจริงๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงครับ มันเลยจำเป็นต้องตรวจแบบละเอียดในแต่ละจุดแต่ละจุดไป เพื่อให้รู้แล้วก็รักษามันตรงจุด พอมันตรงจุดแล้วเรื่องนั้นมันหายไป เรื่องอื่นๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามมาเรื่อยๆ ง่วงกลางคืนก็ไม่นอนร่างกายต้องเพลียถึงจะหลับไปได้ ก็เป็นอย่างนี้ครับมา ยี่สิบสามสิบ ปี ลองทานยานอนหลับยาแก้แพ้กินวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยครับลองหลายๆอย่างนะครับ แต่มันดีขึ้นแค่ สองสาม วันอย่างเงี้ยครับ พอรู้ว่ารักษาตรงเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจเฉพาะทางชัดเจน ก็เลยมีความคาดหวังว่าถ้าเรารู้เฉพาะทางเลยเนี่ยจะรักษาให้หายขาดได้ จากที่ฟังจากคุณหมอนะครับ การตรวจน้ำลายเนี่ยจะทำให้รู้เรื่องสารเมลาโทนิน ว่ามันจะทำให้เรานอนหลับในตอนกลางคืนได้หรือเปล่า แล้วหลังจากตรวจแล้วเนี่ยสารเมลาโทนินเนี่ยตอนคืนมันต่ำมากเลยทำให้นอนไม่หลับ ก็เลยจะต้องเข้าโปรแกรมนี้นะครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ มันเป็นเหตุเป็นผลกันว่าการรักษามันต้องตรวจเรื่องอะไรบ้าง แล้วรักษาตรงจุดเรื่องอะไรบ้าง ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ สาเหตุจริงๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับ มันเลยจำเป็นต้องตรวจแบบละเอียดในแต่ละจุดแต่ละจุดไป เพื่อให้รู้แล้วก็รักษามันตรงจุด พอมันตรงจุดแล้วเรื่องนั้นมันหายไป เรื่องอื่นๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นตามมาเรื่อยๆ